โอ้ยกูเบื่อ smoke จริงว่ะไอ้เหี้ยมองอะไรไม่เห็นเลยเฮ้ย
โอ้ยเอ้ยมึงอย่าปาสโมกหนึ่งแน่จริงไงไอ้เหี้ยเป็นนินจากันแล้วไง
<laughs> ไอ้สัตว์
แต่บอกว่าบางทีก็ smoke ฝั่งเดียวกันนะ
เหมือนเราเจอเล่นสโมกห้า
นั่นแหละ smoke ไปทุกคน smoke ไงประเด็นอะ
ไอ้เหี้ยแล้วมีอ
เออ
<laughs> ทั้ง
ยู่
กู smoke
ฝั่งเรา
300
เพื่อ
ฝั่งแม่งอะไอ้เหี้ยแล้วก็นัวอยู่ใน smoke อะ
ไอ้เหี้ยแล้วแมปมึงมีอยู่64คนมึงปาสโมกคนละ2ลูกกูว่ามืดตื่น
<laughs>
ยิงพีกันควันระเบิด
โอ้ยกูเห็นอะไรปะเนี่ย
กูมาสูดอากาศข้างนอกดีกว่า
เห็นแต่สีขาวๆไอ้เหี้ย
เดิน
ตัว
เอ๊ะธนูไง
กันลำบากพอแล้วมึงก็ขยันกันปาสโมกกันเอาเดี๋ยวกูปาด้วยเอา
ตัวธนู
เอาดิเหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูไอ้นี่เว้ยไอ้ตรงที่มัน smoke กันเยอะๆกูอัดระเบิดไปแม่งตาย4ตัวลูกเดียวนี่ดูดิเดินไปมี smoke อีกแล้ว <laughs> กูจะอ้วกเป็นควันแล้วนะไอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยปอดกูชื้นหมดเลยสัส
กูปา smoke ก่อน
แล้วก็มีของเอนจิเนียร์
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมันรู้ได้ไงว่าเราคือใครวะไอ้เหี้ยขนาดกูยิงกูยังไม่รู้เลยว่าใคร
เออมีดีด้วยเหรอ นึกว่าจะ
<laughs> มีดี ใช่เราก็มีดีอยู่
พอได้อยู่มีเน้นมั่ว smoke ไปนั่นแหละคือจุดดีของเรา
เออจริงจุดดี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 
<laughs> แผนการสโมกเป็นแนว
ยิงไม่โดนเลยวะ
จะไปโดนได้ไงมึงไม่เห็นเขาเลยอ่ะ
<laughs>
ฝั่งเข้าไอ้ฟ้องเอาป้อมยิง smoke ได้ป่าวะมี smoke ลูกใหญ่ของป้อมป่าวะ
หิวหิวหิวเพื่อน
อีป้อมยังมีสโมกอีกเหรอ
ตุ้ม
เหนื่อยเลยว่ะเกมเหี้ยเลย
เอา smoke ไปอีก
เอาไปลูก
เอาควันไปอีก2ลูกไอ้เหี้ยโอ้
โอ้ smoke screen ไป
เออระวังในไซเดอร์ปาระเบิด
แล้วแตก น่ากลัว
ขีปนาวุธ
ระเบิดมาแล้ว
ไปหนีมุดลงทะเลแทนมันไปแล้วเราก็ปล่อยให้มันยึดไปไอ้ฐานเฮียเนี่ย ฐานอะไรไม่รู้มีแต่ควัน
มัน มีผลกับประเทศเราไหมฐานนี้ ปล่อยแตกไปได้ไหม
มีฐานสุดท้ายแล้ว เอาให้
ไอ้ฐานอะไรมีแต่ควันเอาไปลูกเอาไป
เอาปล่อยควันไปอีก
มึงได้ฐานไปมึงเอาควันไปด้วยไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยนึกว่าไฟไหม้
ควันไปอีก เฮ้ยใครล้มอ่ะอ๋อฟอง
ใช่ผมนอนสบายเลย <laughs>
เอาไปลูกนึงเอาควันนะ
โอ้ย
หนี รอด
โอ้โห
อีก2คนเขาจริงจังเราจริงโจ้เฉย ถามจริงเกมเนี้ย
กูจริงจังแต่กูมองไม่เห็นกูอยากจริงจังด้วยเหมือนกันเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ฟุกอะไรหมอ เอาควันไปอีก
พี่พีทควันมันยังไม่พออีกเหรอพี่เติมควันอีกเหรอโอ้โหจินขอวิธีรับมือกับควันหน่อย รับมือไงดีวะ
เมื่อกี้อยู่ไหนอ๋อเมื่อกี้
พี่ พี่เคยมั่วในควันอ่ะเล่นพยายามเล่นมุมเหมือนเล่นมุมวาโลสโมกมุมวาโลอ่ะ เล่นอย่างนั้นเลย
มุมมาโล
ถ้ามันต้องเล่นแบบว่าปลายปลายสโมองอ่ะ
ใช่เล่นแบบปลายๆสโมก
เออ
มันไปมันต่อมันปลายแล้วมันต่อ <laughs>
ก็ต่อเราก็ใน
มันไม่เจอปลายสักที
smoke ถ้าเห็นแล้วก็ยิง
คือถ้าเราต่อเราเดินไปถึงปลายเรื่อยๆก็คือกูถึงบ้านมาแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยปลายมันอยู่ตรงไหน
จุดเกิดมาแล้วอ่ะ <laughs> เพราะแม่งมีทุกจุดเลย
ดู เดินดูใน
ที่เกิดมาสิ่งที่พี่ทำอย่างแรกคือพี่ปาควันไปก่อนเลย โอ้เนี่ยควันแม่งขโมงเลยใครมันฉีดยุงวะเหี้ย
ยิงสแปมยิงสแปมสแปมเลย
ไอ้เหี้ยนั่นอะ
เกมนี้มันซื้ออะไรได้ด้วยวะ
กดเลข5ครั้งพี่
ซื้ออะไรอ่ะควัน
ใช่มันจะเป็นระเบิด
อ๋อ
เอ้ยนี่ไงได้แล้วนี่ไงระเบิดไฟระเบิดหัวพ่อมันโหเกมมันวู้แล้ว
อยู่กัน10 กว่าตัวเลยอะ ยื้อได้อยู่ยื้อได้อยู่
อยู่ได้อยู่อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ ใน
ตัวมันจะหมดหรือยังอะ <chuckles>
แต่ใน smoke ตรงกลางเยอะมากเลย
เออกูหลอนควันมึงก็ต้องหลอนควันมึงกู
ใครอยู่ในโซนอะระวังนะ
โอ้ยกูยืนกันจะไม่มีที่ยืนในนั้นอยู่แล้วกูหลบควันกูปวดหัวชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
ตอนนี้ได้มันอยู่
ไม่รู้ว่าพี่ได้ควัน
<laughs> คิดอยู่ในใจเหมือนกันมึงได้มันกูได้ควัน